วันนี้ วัดบางพลีใหญ่กลาง ร่วมด้วยประชาชน เป็นจำนวนมาก ได้ทำการมาแห่แหนพ่อนาค ที่มีโครงการบวช ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเทพของเรา ท่านทรงมีพระชน 70 พรรษา วัดบางพลีใหญ่กลางนั้นได้บวชมาเป็นประจำร่วม 20 ปีแล้วนะครับ 20 ปี และปีนี้ถือว่าเป็น วาระสำคัญคือ ท่านนายอำเภอบางพลี บวชด้วย ตามด้วย คหบดีเศรษฐีข้าราชการ ประชาชนทั่วๆไป จำนวน 19 นาค นะครับ 19 นาค ซึ่งขณะนี้ ได้แห่แหนกำลังจะบวชเป็นสามเณรโดยมีพระอุปัชฌาย์ พระธรรมสุธีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ พี่น้องประชาชน มาแห่วันนี้ เดินรอบโบสถ์ไม่ได้เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะครับประชาชนมาเยอะมาก ก็เกิดความศรัทธา ต่อวัดบางพลีใหญ่กลางด้วยนะครับถือว่าปีนี้ประชาชนมาเยอะจริงๆแล้วก็พ่อบ้านของอำเภอบางพลีบวชเองด้วย แล้วก็เศรษฐีคหบดีต่างๆมาร่วมในพิธีบรรพชาอุปสมบท และในวันที่ 3 เมษายนนี้วัดบางพลีใหญ่กลางองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ก็จัดพิธีบรรพชาสามเณรอีกประมาณ 60 นายหรือ 60 ท่าน ก็ขอเจริญพรญาติโยมมาร่วมในพิธีด้วยกันทุกท่านขอเจริญพร
อาจารย์ครับเห็นว่าพรุ่งนี้จะให้พระใหม่เดินบิณฑบาตมีกำหนดการยังไงบ้างครับ
พรุ่งนี้นะครับพระใหม่ 19 รูปพร้อมทั้งเจ้าวาดรวม 20 รูปจะออกบิณฑบาตวันแรกก็ในซอยลิขิต 7 วันที่ 2 ก็ประเสริฐศิลป์วันที่ 3 จตุรมิตรเดินนะครับ ท่านใดจะใส่บาตรก็มาคอยพระใหม่ได้ เจ้าวาดจะนำไปเองทั้งหมดแล้วเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะนำพระใหม่ไปกราบพระแก้วมรกตในพระบรมราชวังด้วยนะครับขอเจริญพร